ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ทุกเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่าจะเป็นจีน ไต้หวันหรือว่าไทยเองก็ตาม มีตัวละครตัวไหนที่สามารถใช้เขตแดนได้บ้าง และเขตแดนแบบไหนควรใช้ในสถานการณ์ไหน ให้ความสามารถแบบไหน เลือกใช้แบบไหนถึงจะเหมาะสม เดี๋ยววันนี้จารแจ็ค WineNight Gamer พารวบรวมไปดูกันนะครับ หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดี เติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เขตแดนเทพสังหาร ผู้ครอบครองถังฉวนนั่นเอง เป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในดวงใจของใครหลายๆคน สายปีกยอดฮิตแห่งสัประยุทธ์วิญญาจารย์เลยก็ว่าได้ ถังเฉิน SP มาพร้อมกับเขตแดนที่สร้างความน่ากลัวมากๆ โดยเฉพาะใน PVP ถ้าหากปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามได้กลางแล้วเนี่ย โอกาสแพ้ 1-5 ก็ยังเกิดขึ้นได้ด้วยซ้ำ หลายๆคนก็คงเคยนึกภาพเห็นนะครับ โดยปัจจุบันถึงแม้จะมีคนเนี่ยจะไป PVP น้อยลง เพราะว่ามีน้องเสือมาเองก็ตาม แต่ตัวถังเฉินเอง ถ้าเปิดเขตแดนแล้วเนี่ย ก็อย่าหวังว่าใครเนี่ยจะมาต่อกรแกได้ง่ายๆเลยนะ โดยเขตแดนเทพสังหาร จะส่งผลให้ศัตรูนั้นรับความเสียหายเพิ่มขึ้นที่เกิดจากถังเฉิน รวมถึงทำให้ทักษะต่างๆ ไม่มีผลต่อตัวถังเฉินเอง และทำให้ทักษะต่างๆนั้น คูลดาวน์เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวอีกด้วย เรียกได้ว่าใช้ทักษะได้ยากแถมติดไม่ได้อีกต่างหาก สยบทุกการเคลื่อนไหว ไล่ล่าสังหาร โลหิตสาดซัด สมคำล่ำลือ เขตแดนเทพสังหารจริงๆ แร่ เขตแดนเทพสมุทร ผู้ครอบครองปอไส้สี่ ตัวละครคีย์หลักใจสำคัญผิดอะ ตัวละครคีย์หลัก สำคัญ ตัวละครคีย์หลักสำคัญมากที่สุดในเกมก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็น PVP ตีกระดูก จะเคลียร์ด่าน หรือจะทอดไข่เจียว ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนควรมีในทีม ก็เป็นตัวละครที่ขาดหายไปจากทีมไม่ได้เลยจริงๆ ด้วยประโยชน์ตั้งแต่ลำต้นจรดใบ คงจะไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับ ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนควรมีจริงๆ โดยเขตแดนเทพสมุทรหนุนนำพันธมิตรชำระล้างทุกอย่างไร้ข้อกังขามาม่าผัดพริกเผา โดยความสามารถจะโดดเด่นในการบัฟความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีม ถ้าหากเรานั้นไม่ได้ใช้อาวุธลับด้วยแล้ว ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย นี่ยังไม่นับรวมการชำระล้างที่ล้างบัฟทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขา เวลา buff โล่หรือว่า buff อะไรต่างๆ จะสังเกตว่ามันจะไม่คงอยู่เมื่อมีเขตแดนเทพสมุทรกลางออกอยู่นั่นเอง แต่จะเป็นข้อยกเว้นหนึ่งอย่างนะครับ นั่นคือ buff ที่เกิดจากปอไซซีไม่ว่าจะเป็นพรจะเป็นคำสาปจะยังคงอยู่ได้ เพราะว่าปอไซซีเป็นคนใช้เขตแดนนั่นเอง หากว่าเรานั้นควบคุมการใช้พรดีๆ เขตแดนจะคงอยู่ตลอดเกมด้วยนะ เขตแดนทูตสวรรค์6ปีก ผู้ครอบครองซีเหลินเซีย SP ตัวละครสุดสวยระดับ top เบอร์ตอง น้อง6ปีก ขวัญใจบ้านหนองอีโอ้ย สายตีหมู่ที่แรงสุดๆในตอนนี้ ด้วยประโยชน์ที่หลากหลาย ทั้งการตีคน ตีม่อน ตีหม้อ ก็ตอบโจทย์ทุกความปลอดภัย เกี่ยวเชี่ยอะไรวะเนี่ย โดยเขตแดนทูตสวรรค์ ปีกสวรรค์สรรสร้าง ทำลายผู้ย่างก้าวด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ เสริม crit damage ให้กับทูตสวรรค์อย่างมหาศาล หากเราใช้ซินหลันเซีย ตรงตามเงื่อนไขในระหว่างการใช้เขตแดนนั้น ความสามารถเขตแดนจะติดตัวจนจบการต่อสู้ แม้ว่าเวลาเขตแดนจะหมดลงไปแล้วก็ตาม เรียกได้ว่าแสงนิรันดร์ของจริง ไม่มีวันจางหาย ไม่เหมือนแชทของเธอนะ ที่ชอบหายไปอ่ะ เขตแดนแมงมุมมรณะ ผู้ครอบครอง ผีปีตง SP ตัวละครสายควบคุมตัวน่ารำคาญแห่งเกม 2023 ที่จ่อเข้าไทยน่าจะเดือนหน้า ถ้าไม่มีอะไรแปลกๆเข้ามาอะนะ โดยตัวละครปีปีตง SP นี้ คุณจะหยิบจับไป buff ก็ดี ไปตัด debuff ใน PVP ก็ได้ ถือว่าจะ buff ก็ตึง จะบู๊ก็ได้ ครบรสชูรสไม่ต้องเติมกันเลยทีเดียว โดยเขตแดนแมงมุมมรณะนี้จะลดทอนความเสียหาย สยบการโจมตี ทำให้ผู้ที่ไม่ใช้ทักษะวิญญาณในการโจมตีนั้น จะทำให้สร้างความเสียหายได้เบามาก โดยเฉพาะการตีนอกรอบของเสือ เราจะช่วยกันความเสียหายได้อย่างดีเลย เหล่านั้นสำหรับใครที่ต้องการมองหาตัวมาการเสือ ในเขตแดนนี้ก็สามารถช่วยคุณได้นะ อย่าลืม เว้นแต่ว่าเราจะเจอเสือพันธุ์พิกบู ซึ่งมันแรงทะลุเขตแดนแน่นอน ถ้าหากว่าเรา3ดาวเหลือง แล้วไปเจอเสือ5ดาวแดง ก็คงไม่ต้องคิดว่ามันสามารถกันได้ขนาดนั้นนะครับ อาจจะปุ๊บเดียวหลับเลยก็ว่าได้ เพราะว่าการกันการโจมตีนั้น การได้เฉพาะทักษะที่ไม่เกิดจากการใช้เกจก็คือการโจมตีปกตินั่นเองนะครับ เขตแดน7กระบี่สังหาร ผู้ครอบครองปู่กระบี่ SP ตัวละครที่ผู้คนให้ความสนใจกันแบบ 1,000% เพราะถามทุก stream ทุกคลิป ตอบได้เลยว่าอยากได้ เก็บตัวเอาไว้รอ มาปีนี้แน่นอน เท่าถ้าไม่แน่นอน แต่จานนอนแน่ โดยปู่กระบี่ SP นั้นมาพร้อมกับความสามารถเพิ่มเติม นั่นคือเขตแดน7กระบี่สังหาร โดย7กระบี่สังหารนั้น ไล่ล่าโลหิต ดาบสิ้นลือนาม สมญานาม7สังหาร เสริมการโจมตีของปู่กระบี่ SP ยิ่งเรามีจิตกระบี่ในสนามมากเท่าไหร่ จะเสริมการโจมตีสร้างความเสียหายมากขึ้นเท่านั้น บอกได้คำเดียวว่า อร่อย ถ้าไม่รู้รสให้ชิมคำที่2เด้อ เขตแดนแสงเทพสมุทรผู้ครอบครองถังซานเทพสมุทร SP ตัวละครที่ทุกคนอยากครอบครองกันมากที่สุดในเวลานี้ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถได้รับฟรีนะครับ เหมือนถังซานคอนเลย เพียงแค่ทำ quest เท่านั้น และ quest ก็ไม่ยากด้วย ขอให้คุณขยันทำ quest ประจำวันทุกวันแค่นั้นก็ได้แล้วได้แน่นอนรับประกัน โดยถังซานเทพสมุทร SP เป็นอีกหนึ่งสายควบคุมที่ลงได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการตีคน กดศัตรู การลง buff ตีกระดูก ถึงแม้ว่า buff ของถังซานเทพสมุทร SP นั้น จะไม่โดดเด่นเท่ากับปีปี้ตงหรือปอไซซีเองก็ตาม แต่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถหยิบจับมา buff ได้ โดยขึ้นอยู่กับการปั้นของแต่ละคน ถ้าหากว่าคนลงพลังจิตให้กับถังซานเทพสมุทรได้สูง ผลลัพธ์ของความเสียหายที่เกิดจากการ buff ก็ยิ่งสูงตามไปด้วย โดยเขตแดนแสงเทพสมุทรจะเสริมพลังให้กับตัวเอง สนับสนุนเพื่อนร่วมทีม สาดน้ำปะแป้งพร้อมรับสงกรานต์ เป็นอีกหนึ่งเขตแดน ที่มีคนพูดถึงกันมากที่สุด แต่ว่ายังหยิบจับมาใช้ได้ไม่มากพอ เพราะเนื่องจากณตอนนี้เนี่ยกระดูกเฉพาะอยู่ในขั้นตอนการไล่ล่าการทำ quest อยู่นะครับ ถ้าหากว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยจานน่าจะได้กระดูก SP ของถังซานครบ 2 ชิ้น เดี๋ยวลองหยิบจับไปตีกระดูก หรือไม่อาจจะลองใช้แขนที่จานมีอยู่ 1 ชิ้น ลองไป buff ตีกระดูกดู อาจจะส่งผลได้ดีนะครับ แต่ว่าตัวละครที่ต้องเล่นด้วยกัน ก็คงขาดหายไปไม่ได้กับปอเซซีที่เป็นพอนะ ก็ลองหยิบจับกันไปดู หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการนำเสนอเขตแดนของจารย์ในวันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามาพร้อมสาหร่ายไม่มีสาระกันเลยทีเดียว ก็นานๆทีได้ทำคลิปในรูปแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็มีการทำคลิปการ ทำตัวละครใน meta ต่างๆจารย์คิดไว้ว่าเดี๋ยวจะทำตัวละครใน meta ปัจจุบันที่ทุกคนหยิบจับมาใช้ปั้นเอาไว้เนี่ยใช้ได้อนาคตแน่นอนจะได้ไม่ต้องไปปั้นผิดทางปั้นผิดตัวกันเห็นมีหลายๆคนเนี่ยถามกันมาตลอดเลยนะครับส่วนในทางด้านแชทของทางเพจ Facebook เนี่ยจารย์อาจจะไม่ได้ค่อยได้ตอบช่วงนี้อาจจะยุ่งๆหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวจะทยอยไปไล่ตอบให้แล้วกันนะเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนถูกใจชอบใจเขตแดนไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ปุ๊บปุ๊บ